เขามีมาตรฐานในการคิดไว้นะคะ ถ้าใครมีหนังสือคิดและทำเพื่อสำเร็จก็ถ้าเราต้องการที่จะคิดเป็นอ่ะเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูในหน้าที่หกสิบ ซึ่งตอนนี้ระยะเวลาที่เราทำคุณสมบัติก็คือ หนึ่ง กันยา หกแปด นะคะ แล้วก็สิ้นสุดก็คือ สามสิบเอ็ด สิงหา หกเก้า เพราะฉะนั้นใครที่ผ่านมาแล้ว แล้วเรายังไม่ได้เริ่มนับคะแนน การเริ่มนับคะแนนก็คือเราต้องเริ่มเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถึงจะนับคะแนนได้ อ่า ใครที่ผ่านมาแล้ว แสดงว่าเดือนที่ผ่านมาของเราเนี่ยเป็นศูนย์ แต่เดือนนี้เดือนตุลา ถ้าสมมุติว่าเราอ่ะ เอ่อ เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถที่จะเริ่มต้นนับได้ การที่เราจะนับคะแนนเริ่มต้นจาก หนึ่งแสนห้าหมื่น พี วี หนึ่งแสนห้าหมื่น พี วี คะแนนมันก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนค่ะ เท่ากับ เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน ซึ่งมาจากการคำนวณนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้ก็คือเขาจะเอาจำนวน พี วี ในเดือนนั้นขั้นต่ำก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หารด้วย หนึ่งส่วนสี่ และคูณด้วย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เวลาเขาคำนวณออกมาเป็นคะแนนก็คือขั้นต่ำ หนึ่งแสนห้าหมื่น พี วี สตาร์ทนะคะ ถึงจะคำนวณได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น พี วี คูณด้วย หนึ่งส่วนสี่ ก็คือคูณด้วย หนึ่งหารสี่ แล้วก็คูณด้วย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะออกมาเท่ากับ เจ็ดแปดเจ็ดห้า คะแนน โอเค เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราเดือนที่ผ่านมาเราเป็นศูนย์ เราเป็นศูนย์ใช่ไหมเดือนกันยา เดือนนี้เรายังไม่เบรก อ่า ไม่เป็นไรค่ะ นี่มันเข้าสัปดาห์ที่สามเนาะ อ่า บางคนรู้สึกว่ามันอาจจะไกลไป แต่ถ้าเราอะยังคงมีความเชื่อ หลายคนก็สามารถใช้เวลาแค่หนึ่งสัปดาห์เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ แอมเวย์ ไม่มีอะไรที่เป็นมาตรฐานค่ะ ขึ้นอยู่กับความเชื่อ อ่ะ แต่อันนี้พี่แดงก็จะคำนวณนะคะ โดยเราจะเริ่มสตาร์ทกันก็คือเดือนพฤศจิกา เดือนพฤศจิกานะคะ ขั้นต่ำของเราก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น พี วี อ่า ถ้าใครเป็นมาแล้วอย่างครูสาวเนี่ย ครูสาวก็นับตามมาตรฐานที่เราสามารถที่จะเริ่มต้นนับได้เลยนะคะ ก็คือครูสาวเริ่มนับตั้งแต่เดือนกันยา เจ็ดแปดเจ็ดห้า และก็จะสบายหน่อยถ้าเราเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่อง
อือฮึ
ก็แค่เดือนละประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน ก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น หนึ่งแสนหกหมื่น พี วี ก็ผ่านต่อเดือนเนาะ อ่ะ แล้ว เอ่อ เราเป็น หนึ่งแสนห้า สร้างองค์กรอย่างต่อเนื่อง ขยันขันแข็งอย่างต่อเนื่องนะคะทุกคน เราใช้เวลา สามเดือน อ่ะ สามเดือนนะคะ พฤศจิกาธันวา เมื่อเช้าก็ส่งไปให้ห้องของพี่หุยส่วนตัว วันนี้ก็
พฤศจิกา
เรามาตอกย้ำกัน
ถึงมกรานะ
เอ่อ พฤเดือนพฤศจิกาจนถึงเดือน
ธันวามกราไง
ใช่ค่ะ จนถึงเดือนมกรา อันเนี้ยเราเป็นอยู่ที่แสนห้า เท่ากับสี่เดือนเนาะ เอ้ย เท่ากับสามเดือน พฤศจิกาธันวามกรา ขั้นต่ำของเราอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น พี วี เพราะฉะนั้นคะแนนก็คือ เจ็ดแปดเจ็ดห้า คูณด้วยสาม เจ็ดแปดเจ็ดห้า คูณด้วยสาม เท่ากับ สองหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบห้า คะแนนค่ะ และเรายังคงตั้งใจเป้าหมายต่อเนื่อง มันก็ต้องมีคนใช่ไหมคะ ต้องมีขยายคนที่เติบโตไปด้วย ในเดือนที่เอ่อช็อตที่สองก็คือเดือนกุมภาถึงพฤษภาคม ธุรกิจเราต้องเติบโตเนาะกุมภาถึงพฤษภาคม อันนี้ก็คือหกเก้าแล้วนะคะ ปีหกเก้า สี่เดือน รวมสี่เดือน เราเป็นแสนห้าไม่ได้ค่ะ เราจำเป็นจะต้องเป็นสองแสน พี วี และสองแสน พี วี พอได้คำนวณคะแนนออกมาแล้วมันจะอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าร้อยคะแนนค่ะ หนึ่งหมื่นห้าร้อยคูณด้วยสี่เท่ากับสี่หมื่นสองพันคะแนน อ่า ธุรกิจเราก็เริ่มเติบโตเนาะ และในเดือนถัดมา สามเดือนสุดท้าย อ่า เราเป็นทับทิมค่ะ ก็คือเดือนมิถุนาจนถึงเดือนสิงหาหกเก้า อันนี้เราเป็นทับทิมก็คือยอด สามแสน พี วี ขึ้นไปค่ะ คะแนนก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คูณด้วย สาม เดือนใช่ไหมคะ คูณด้วย สาม เพราะฉะนั้นมันก็จะได้อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ คะแนน เรามารวมกันนะคะว่า สาม ช่วงของเรา อ่า คะแนนรวมเท่าไหร่ แต่ว่าพอพี่แดงนั่งดูรายละเอียดแล้วเนี่ย ถ้าเราทำแบบนี้แล้วถ้าเป็นค่าเงื่อนไขของเดิมนะ อ่า ก็คือคะแนนของเราอะจริงๆอะมันเทียบเท่า หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน แต่มันเทียบเท่าแล้ว นั่นก็คือเราจะได้รับคะแนนช่วยก็คือคะแนน Q นะคะ เทียบเท่ากับการที่เราเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สิบสอง เดือน ก็คือคะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนน หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนน เป็นคะแนนช่วย ถ้าเราเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือน สิบสอง เดือนเนี่ย อันนี้เราได้อยู่แล้ว แต่ถ้าสมมติว่าใน สิบ สิบ ใน สิบสอง เดือนนี้ เรามียอดธุรกิจเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือเทียบเท่า เขาก็จะคำนวณให้เราได้เหมือนกันเลยกับการที่เราเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราเป็นทับทิมหลายเดือนไง มันก็เลย cover ได้
อือฮึ
อ่า แล้วก็คะแนนช่วยข้อที่สองก็คือคะแนนช่วยจากการที่ไม่มีการคืนสินค้า ซึ่งการคืนสินค้าเขาก็จะมีเรทเนาะว่าถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของยอดธุรกิจรวมของเรา คะแนนก็จะได้สูงสุดก็คือ หนึ่งหมื่น คะแนน อันนี้สามารถศึกษาได้นะคะในหนังสือคิดและทำเพื่อสำเร็จหน้า หกสิบสอง เพราะฉะนั้นเรารวมคะแนนทั้งหมด อ่า ได้เท่าไหร่แล้วพี่เจ้ย
เท่าไหร่ละมีในให้ดูใช่ไหมหนึ่งแสนสามหมื่นใช่ปะ
คะแนนทั้งหมดนะคะ หนึ่ง รวมทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนค่ะทุกคน
ซึ่งคะแนนท่องเที่ยวเขาต้องการเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งแสนสอง
เราเกินไปเป็นเป็นหมื่นเลยนะถ้าทำตามแผนนี้อือฮึ
ใช่ค่ะ อ่า นี่แหละค่ะ ก็คือจะบอกว่าวันนี้จริงๆอะ ถ้าเรารู้สึกว่า เอ่อ รางวัลนี้มันมีความหมายกับเราในอีกปีหน้า อีกสามปีข้างหน้า เราสามารถที่จะใช้มันเป็นบันไดทีละขั้นทีละขั้น และทำให้การเติบโตของเราสู่ เอ เจ็ดสิบ เนี่ยเรียกว่า โอ้ ชีวิตนี้ <laughs> จบกันทำธุรกิจหรือว่าสร้างชีวิตให้เสร็จภายใน สาม ปีนี้ เอ เจ็ดสิบ เนี่ย ถือว่าเราทำธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จและในฐานะขั้นต่ำก็คือนักธุรกิจ แอมเวย์ ระดับเพชร